เมืองหนังโนรา ภูนาข้าว ราวน้ำตก แหล่งนกน้ำ ทะเลสาบงาม เขาอกทะลุ น้ำพุร้อน ณ ช่วงเวลาต่อจากนี้ ขอต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่บรรยากาศการแสดง ย้อนรำลึก ชะงักกงหรา ชุด อัตลักษณ์ท้องถิ่น สืบศิลป์ภูมิเมืองเรา แห่งเทือกเขาบรรทัด พุทธศตวรรษที่ 19 เมืองพัทลุง ได้ก่อตั้งสร้างเมืองขึ้น ภายใต้การปกครอง ของกรุงศรีอยุธยา ในสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบรมไตรโลกนาถ ได้ปรากฏชื่อ เมืองพัทลุง ในกฎหมายพระอัยการนาม ทหารหัวเมือง พุทธศักราช 1998 ระบุว่า เมืองพัทลุง มีฐานะเป็นเมืองชั้นตรี ซึ่งนับได้ว่า เป็นหัวเมืองหนึ่ง ของพระราชอาณาจักรทางใต้ ที่ตั้งเมืองพัทลุง ในระยะเริ่มแรกนั้น เชื่อกันว่า ตั้งอยู่ที่เมืองสทิงพระ จังหวัดสงขลา ในปัจจุบัน มักจะประสบปัญหาโดนโจมตี จากกลุ่มโจรสลัดมาเลย์อยู่เสมอ และ ครั้นในรัชสมัยพระเจ้าทรงธรรม ดะโต๊ะโมกอ ชาวมุสลิม ที่อพยพมาจากเมืองซาเล